ตำนานที่ยังมีลมหายใจ สายออฟโรดไม่ควรพลาด ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota RAV4 นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ออโต้โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบ Full Time Off Road นะคะ คันนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับสายป่าสายลุยนะคะ ใครที่ชอบเดินป่าแบบนี้ไม่ควรพลาดคันนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบแคมปิ้งนะคะ เก็บของได้เยอะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ชอบเก็บของไว้ในรถเยอะๆนะคะคนนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า RAV4 ปี 96 คันนี้นะคะ ราคาขายสดนะคะอยู่ที่ 129,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต่อรองราคากันได้นะคะ ไม่ว่าจะทักเข้ามาใน inbox page หรือติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ